ผม นายวิสุทธิ์ ธรรมวิริยวงศ์ผู้อำนวยการเขตดุสิตนะครับ ขออนุญาต นำเรียนภาพรวมของการปฏิบัติการในวันนี้ ตามนโยบาย ของทางคสช.นะครับและทางกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ที่จะปฏิบัติ ตามแนวนโยบายเรื่องการฟื้นฟูสภาพ บ้านเมืองให้เรียบร้อย ให้วัตถุต้องสงสัยบางประการที่อยู่ในแนวคลอง ผดุงกรุงเกษมแล้วก็จะต่อเนื่องมาถึงคลองเปรมประชากรนะครับก็ ทางนโยบายก็คือที่ดำเนินการมาเมื่อ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาแล้วนี่นะครับ วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นเร็ว โดยการ ดำเนินการนำเศษวัสดุหรือสิ่งที่เป็นวัตถุต้องสงสัย ให้ดำเนินการจัดเก็บนะครับเพื่อความปลอดภัยและความสวยงาม โดยเริ่มต้นจาก แนวคลองเปรมประชากรตั้งแต่วัดเบญจมบพิตรจนสุดถึงสะพานอรไทยนะเชื่อมต่อจากคลองผดุงเกษมซึ่งดำเนินการไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เราได้สนธิกำลังร่วมกันระหว่างทางหน่วยทหารนะครับโดยกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ซึ่งดูแลรักษาพื้นที่ของ เขตดุสิตและเขตพระนครนะครับทางมพันสี่นะครับซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ดุสิตโดยตรงนะครับแล้วก็จะมีหน่วยของ หน่วยตรวจสอบวัตถุระเบิดนะครับและสิ่งที่เป็นอันตรายคือหน่วย อี โอ ดี นะครับและจะมีทาง กองกำลังของตำรวจนครบาลและตำรวจในพื้นที่ รวมทั้งที่สำคัญในส่วนของกรุงเทพมหานคร หลักคือสำนักงานโยธาและสำนักการระบายน้ำพร้อมอุปกรณ์เครื่องจักร ที่สำคัญที่จะใช้ในการ ตักแล้วก็ขุดลอกเพื่อจะดำเนินการเอาวัตถุนะครับและสิ่งของที่จำเป็นที่จะต้อง ทำให้สะอาดเรียบร้อยปลอดภัย วันนี้เราก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่หลังจากเสร็จสิ้นการ ให้ข้อมูลวันนี้แล้วก็จะรีบดำเนินการทันทีโดยส่วนที่กำลังจากทุกฝ่ายดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ